รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นักศึกษาทุกคนทำความเคารพค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับนั่งลงนั่งลงกันนะครับ
สบายดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับเห็นไหมครับในกระดานเรื่องอะไรครับที่คุณครูจะสอน
เรื่องทะเลและมหาสมุทรค่ะ
อ่าเรื่องอันนี้นะครับเรื่องทะเลและมหาสมุทรเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรานะครับเพราะเราอยู่ในพื้นที่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในเกาะปัญญีนะครับเราต้องมาเรียนรู้กันวันนี้วันนี้จะเรียนเนื้อหาในเล่มนี้นะครับเดี๋ยวทุกคนนะครับก่อนหน้านะก่อนนั้นเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายก่อนนะครับสำหรับเรื่องทะเลและมหาสมุทรนะครับและผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนะครับด้วยกศนตำบลของเรานะครับติดกับพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับเรา ในในฐานะเป็นเยาวชนหรือว่าเป็นนักศึกษาเนี่ยครับเด็กในชุมชนเราก็ต้องร่วมกันนะครับอนุรักษ์เกี่ยวกับพื้นที่ทะเลนะครับในทะเลมีอะไรบ้างครับที่สำคัญก็มีพวก สาหร่ายนะครับปะการังต่างๆนะครับซึ่งเราก็ควรจะอนุรักษ์นะครับเมื่อเวลาชาวต่างชาตินะครับเวลาชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวไม่ใช่เห็นขยะตรงนู้นตรงนี้อยู่ในน้ำในทะเลเวลาถ่ายรูปไปมันก็ไม่สวยไม่งามนะครับในฐานะเรานะครับควรจะอนุรักษ์เอาไว้นะครับฝากนักศึกษาด้วยแล้วก็เวลาเขาถ่ายรูปอ่ะมันจะได้สวยถ้าไม่มีขยะใช่ไหมครับลูกอ่าช่วยครูตอบด้วยนะอย่านั่งกันเฉยๆอย่านั่งหลับนะครับตั้งใจเรียนนะครับเดี๋ยวครูจะให้งานไปนะครับว่าให้นักศึกษาเนี่ยครับไปสำรวจในพื้นที่ ในชุมชนของตัวเองเนี่ยว่ามีอะไรที่สำคัญบ้างเกี่ยวกับทะเล
เพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเราไปศึกษากันที่อุทยานกันดีไหม เพราะว่ามันเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เราอยู่ใกล้มากที่สุด และเดี๋ยวคาบหน้าเราจะเอามานำเสนอคุณครูกัน
โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษากศนนะคะ ก็ตอนนี้กำลังจะมาหาข้อมูลเกี่ยวกับทรัพยากรทางธรรมชาติ และก็เกี่ยวกับเรื่องเอ่อสัตว์ในมหาสมุทรค่ะ อยากจะมาขอข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติค่ะ
อ๋อ น้องๆเป็นนักศึกษานักเรียนของกศนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวอ่าผมจะแนะนำคร่าวๆนะครับของอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาของเรานะครับ อ่าเดี๋ยว พอดีมันจะมีป้ายอ่าที่ว่าให้ความรู้ด้านในที่เราจะได้เดินแหล่งเรียนรู้ข้างในเดี๋ยวทุกคนมาฟังเลยนะ
โอเค
ครับในส่วนนี้นะครับเราก็จะมีฐานด้วยกันทั้งหมดอ่าสิบสามฐานนะครับที่เราจะเดินเยี่ยมชมภายในนะครับก็จะประกอบไปด้วยจุดชมนกนะครับดูนกนะครับก็คือจะมีกล้องส่องทางไกลนะครับอ่ามีสะพานนะครับที่ข้ามระหว่าง อ่าตัวคลองนะครับแล้วก็น้ำไปสู่อ่าวนะครับแล้วก็มีตัวหอคอยนะครับเป็นจุดที่หกนะครับอ่าที่เราจะชมวิวนะครับของภายในอุทยานเดี๋ยวน้องๆนะครับลองเดินเข้าไปชมนะครับเส้นทางด้านในได้เลยแล้วก็ในข้างในก็จะมีแผ่นป้ายต่างๆบอกความรู้นะครับความเป็นมาของต้นไม้และก็พวกสัตว์น้ำสัตว์ทะเลนะครับต่างๆ
นี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูขยะกันต่อไหมเพราะว่าเหมือนที่อุทยานเนี่ยเขาจะมีข้อมูล เกี่ยวกับขยะด้วยเราจะได้เอาไปใส่ในรายงานได้
ได้ได้ได้เราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมลงในรายงานด้วย
โอเค Let's go. โอ้เพื่อนๆดูสิ อันนี้คือจำนวนขยะมากมายเลย ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าฝีมือมนุษย์ในชุมชนนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันเก็บขยะเพื่อจะเป็นการรักษาแล้วก็อนุรักษ์ สิ่งมีชีวิต หรือว่าทรัพยากรทางทะเลให้มันสะอาดขึ้น โอเคเนาะ
โอเคจ้า นี่เพื่อนๆขยะที่บ้านเรามันก็เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาช่วยกันเก็บเพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นอาหารของสัตว์ทะเลแล้วก็จะได้เป็นที่ท่องเที่ยวต่อไปกันดีกว่า
โอเค
ไป
ลงมาเลยค่ะ ขยะในมือท่าน
ถ้าทิ้งลงถังอย่างถูกที่
จะไม่ส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำและทะเล
มาร่วมอนุรักษ์กันเถอะค่ะ
มาร่วมอนุรักษ์กันเถอะค่ะ